สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่ทำนองด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ วันนี้ก็ต้องสอบถามแล้วก็ยินดีกับพี่ทำนองด้วยเพราะว่าวันนี้เป็นซื้อรถที่แถมโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
ครับ ครับ
ซื้อรถกับทางพี่บุ๋มเป็นยังไงบ้างคะพี่ทำนอง
ก็ได้เยอะนะได้เยอะกว่าที่เขา รีวิวเอาไว้นะตอนแรกเขารีวิวเอาไว้เขาบอกว่าราคานี้คือไม่ได้มีอะไรใช่ไหมพอมาคุยกับน้องแล้วก็โอเคขอนู่นขอนี่แบบก็แถมทองแถม
นี
อุปกรณ์ครบเลยพ่วกกันชนก็แถมเบาะหนังก็แถมแถมมาให้น้องก็ยังไม่ได้บอกก็ยังแถมกันสาดให้อีก
ให้พี่บุ๋มเปิด
<laughs> เอ
<laughs> อุ้ยของแถมเยอะจริง
อ เออแถมเยอะเองครับ
ไอเราก็นึกว่าจะเป็นแบบว่าพิเศษมากกว่าทองแล้วยังได้อย่างอื่นด้วย
ใช่ อืมได้อย่างอื่นด้วยครบเหมือนทุกที่เขา ที่ได้แหละ ที่ว่าเขาได้แบบแถมเยอะๆเราก็ได้ครบเหมือนกันแถมเหมือนกันแต่ที่เขาแถมพวกนั้นเราไม่ชอบอยู่แล้ว
<laughs> เราชอบกล่องสีแดงกล่องนี้ใช่ไหมคะ
นะ ใช่ใช่น้องเขาโอเคน้องเขาให้
ก็ต้องถามพี่ทำนองว่า
อืม
สื่อสารแล้วก็เจอกันกับพี่บุ๋มช่องทางไหน เพราะว่าเห็นบอกว่าได้อันนี้
ก็เราชอบดู YouTube อยู่แล้ว YouTube เกี่ยวกับรถก็เห็นน้องเขาก็ดูหลายที่แหละแต่ว่าก็เลือกน้องอะน้องก็ติดต่อก็ติดได้เลย
ค่ะ เลือกเพราะอะไรดีกว่า
ก็เลย
ต้องถามพี่ทำนองว่าเลือกเพราะอะไร
เลือกเขา เรื่องนี่แหละเรื่องกับโปรโมชั่นเขานี่แหละ
อ๋อของแถม
<laughs> เขาของแท้โปรโมชั่นเขาก็จัดให้เต็มเต็มเยอะเต็มเยอะ
คันนี้เป็นเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์คะพี่ทำนอง
อ๋อคันนี้เป็นไฟแนนซ์ไฟแนนซ์
เป็นไฟแนนซ์ด้วยโอ้ยไฟแนนซ์ได้ของแถมเยอะขนาดนี้เลย
ครับไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์ยังของแถมเยอะเลย
การยื่นไฟแนนซ์นานไหมคะพี่ทำนอง
<laughs> ก็อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวรู้ผลเลย
อาทิตย์เดียวครับ
การจองเข้ามาดูจากพี่บุ๋มเข้ามาจองเข้ามาแล้วก็มารับรถในอีกอาทิตย์ถัดไปเลย
อ่า ครับจากอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้วันจันทร์ก็มาเลย
โอ้อันนี้ก็
ครับ
แล้วก็พี่ทำนองประกอบอาชีพอะไรคะพี่
เราก็ตกแต่งภายในและ renovate ประมาณนี้ครับ
เป็น interior ประมาณนี้
ครับ interior
การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นไงบ้างคะพี่
ก็โอเคนะมาก็สรุปก็ใหญ่สวยดี <laughs> พนักงานก็โอเคเรียบร้อยดีพูดจาดี
ค่ะ
ครับต้อนรับดีมีของเยอะเลย <laughs> มีกาแฟมีน้ำด้วย
<laughs> ก็ยังได้ของด้วย
ครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นก็ต้องถามพี่ทำนองว่ารถคันนี้เป็นฟอร์ดคันแรกไหมคะ
ฟอร์ดครับหรือว่าคันแรกก็ได้
ถ้างั้นหนูก็จะไม่ถามว่า
อืม
ในกรณีเรื่องของแถมเรื่องอะไรพวกนี้จะไม่ถามเจาะจงเลยจะถามแค่พี่ทำนองว่าทำไมต้องเป็นฟอร์ด
ครับ คือเราดู option เขามัน ก็ไม่ได้อ้างแบรนด์นะถือว่ามันเยอะเยอะเยอะกว่าแบรนด์อื่นอยู่ระบบการขับระบบพวงมาลัยไฟฟ้าหรือระบบจออะไรเขาก็ดีกว่าระบบไฟอัตโนมัติเขาก็มี ถือว่าเยอะกว่าแบรนด์อื่นไงแต่ว่ามันก็ใหญ่กว่าด้วย
<laughs> ใหญ่กว่าด้วย แล้วเป็น
ใหญ่กว่าได้
กระบะที่เป็น Open Cab ด้วย
ครับ open cab ด้วย
วันนี้ก็ดูตัวรถไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ครับเรียบร้อยแล้วนี่ก็รับรถแล้ว
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์ Rama5 ค่ะเดี๋ยวจะให้ทางพี่บุ๋มค่ะที่ปรึกษาการขายของเราค่ะฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะพี่บุ๋ม
ก็ขอมอบทองให้
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณหมออีกรอบครับเดี๋ยวโอกาสหน้าดี
ลูกค้านะคะ แล้วขอบพระคุณมากๆครับ
มีมาอีก
โอ
ขอบพระคุณมา
<laughs>
้
กครับยังไงมีครั้งที่สองแน่นอน
ครับครับ ได้ทองเลยครับเนี่ยได้ทองเลย
ขับขี่ปลอดภัยนะครับทุกเส้นทางเลย
ครับขอบคุณครับ
ร่ำรวยเฮงๆนะครับต่อยอดธุรกิจได้แบบเยอะๆเลยนะครับ
ครับครับครับผมครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ต้องขอขอบคุณพี่ทำนองด้วยนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณพระคุณครับขับขี่ปลอดภัยนะครับ